อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องบักหลามาแล้วด้วยครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบักหลามาแล้วนะครับ ก็มาพบกันเนาะในวันที่ 30 นะครับ กรกฎาคม 66 นะครับ เข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ ทุกท่านหลายท่านหลายอาจารย์นะครับ ก็ทยอยลงให้เกือบ ครบ ทุกข้อมูลเลยนะครับในคลิปนี้ก็จะมาสรุปให้นะครับ เจ้าดังๆ เจ้าเด็ดๆนะครับ มาลงให้ทุกท่านเนี่ยได้รับชมกันนะครับ อีก 1 วันเท่านั้นนะครับ นักเรียนนะครับอย่าลืมเข้าห้องสอบและก็ทำข้อสอบให้เต็มที่ด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมีข้อมูลของกิ่งขนมปักกิ่งเนาะเด่น 10 หน่วยบนแอดเพนนะครับ เซียนท่าทรายเลขวิ่งแอดมัมแล้วก็จะมีของ เลขวิ่งล่างแอด แผ่นฟ้าเนาะนะครับ แล้วก็จะมีข้อมูลของ กุมารสร้างบุญด้วยที่เป็น คำปริศนานะครับ แล้วก็ให้เราแปลเนาะนะครับ เอาละนะครับผมเรามาเริ่มเก็บข้อมูลในชุดแรกเลยนะครับ มาเริ่มเก็บที่อาจารย์สมยศนะครับ ก็ชุดใบนี้ งวดที่ผ่านมาก็หลุดนะครับ มาแก้ตัวใหม่งวดต่อไป 31 กรกฎาคมนะครับ มีชุด 3 ตัวบนทั้งหมดเนี่ย 3 ชุดเน้นๆนะครับ 418 436 และ 249 นะครับ ส่วน 2 ตัวนะครับให้มาที่ 24 23 และ 74 นะครับ ตามนี้เลยจากอาจารย์สมยศ ใครที่เป็น FC อยู่นะครับ ทุกท่านเก็บข้อมูลเอาไว้เลยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลด้วยเนาะ ต่อมานะครับจะเป็นของรัฐบาลไทยบวกออมสินนะครับของแอดแมวแมวหรือจานแมวที่รู้จักกันสำหรับเจ้านี้นะครับ ก็งวดที่ผ่านมาก็ไม่ แน่ใจเนาะว่าให้มาไหมนะครับ แต่ก็เพิ่งจะเห็นมางวดนี้นะครับก็จะมาแบ่งปันให้เผื่อใคร ชื่นชอบผลงานนะครับ รัฐบาลไทยนะครับ ก็จะมี 11 97 91 และ 99 นะครับ ตามนี้เลย จากอาจารย์แมวนะครับ ใครที่เป็น FC นะเซฟเก็บข้อมูลเอาไว้เลยนะครับ ต่อกันที่ข้อมูลจากชุดล่างเต็มๆนะครับ ของ หลวงปู่ชัยเนาะสำหรับหลวงปู่ชัยนี้นะครับก็เลขเด่นให้เข้าบ่อยอยู่แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชุดจับคู่เนี่ยหรือชุดจับวินจะให้เข้าหรือไม่เนาะ ก็เพิ่งจะเห็นมางวดนี้เป็นงวดแรกก็ลองตามดูนะครับ ชุดล่างตรงๆนะครับมี 60 62 67 70 72 77 40 42 และ 47 ทั้งหมด 9 หางเน้นๆนะครับปังปังเฮงเฮงในงวดต่อไปเนาะนะครับขอให้ ทุกท่านนะครับเซฟเก็บข้อมูลเอาไว้เลยนะครับห้ามพลาดเลยเด้อขอขอบคุณนะครับต่อไปจะเป็นของเทพบรรลือหวยขั้นเทพนะครับสำหรับ เจ้านี้นะครับทุกท่านงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะครับ ก็หลุดเนาะมาดูงวดต่อไปนะครับซึ่งเด่นล่างในงวดนี้จะมี 7 1 และ 8 แต่ที่เด่นหนักๆนะครับคือเลข1เนาะ แล้วก็มีชุดจับคู่นะครับชุดจับวินมี 1 2 1 7 1 8 และ 19 ที่เป็นเลข ชุดจับคู่เด่นสุดๆเลยนะครับ เลขรองจะมี 1 0 1 3 1 5 1 6 7 3 7 5 8 3 แล้วก็ 85 นะครับจากเทพบรรลือนะครับ ใครที่ยังติดตามข้อมูลอยู่เนาะก็เก็บเอาไว้นะครับขอขอบคุณข้อมูลด้วยเนาะ ต่อไปนะครับจะเป็นเลขเด่นบนทุกๆหลัก จากอาจารย์จีบันนะครับอาจารย์จีบันก็เข้ามาแล้วนะครับหลายงวดเลยเนาะ เท่าที่ให้มานะครับหลุดประมาณ3งวดนะครับทุกท่าน ก็มาดูงวดใหม่เนาะ งวดที่ผ่านมาเข้า0นะครับหลักหน่วยเนาะนะครับลืมบอกเลยนะครับมาดูงวดใหม่ในงวดนี้31กรกฎาคม เลขเด่นให้มาที่2 0 และ 1 2 0 และ 1นะครับ0จะยัง ติดบนอีกหรือไม่เนาะก็ลองติดตามดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับ ดูต่อที่เจ้านี้นะครับก็จะเป็นของ แอดเพนเนาะคือสูตรเด่น10หน่วยบนสายแข็งนั่นเองนะครับสำหรับแอดเพนงวดที่ผ่านมานะครับก็เข้าเนาะคือ0หลักหน่วย3ตัวบน นะครับมารับชมงวดใหม่นะครับซึ่งในงวดนี้ให้มาแล้วนะครับหลังออก1วันนะครับก่อนออก1วันขออภัยเนาะก่อนออก1วันนะครับคือเลข5 6 7 8นะครับ5 6 7 8นะครับให้มาแล้วนะครับใครที่ยังรอนะครับติดตามของแอดเพนนะครับก็มาเก็บได้เลยนะขอขอบคุณข้อมูลนะครับ ดูต่อที่เลขดับนะครับเลขดับขาดล่างของทีมงานกลุ่มหวยลิขิตฟ้านะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาดับล่างคือ3เนาะก็ผ่านนะครับเพราะว่า ล่างเนี่ยออกมาที่62นะครับเฉียดเนาะ งวดใหม่ให้มาที่เลข8นะครับให้มาที่เลข8สำหรับงวดใหม่ดับขาล่างในงวดต่อไปนี้ถูกใจท่านไหนก็เซฟเก็บไว้ลดต้นทุนในงวดนี้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลด้วยเนาะ ดูต่อที่เจ๊ฟองเบียร์นะครับเจ๊ฟองเบียร์สำหรับงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะครับ มาดูงวดใหม่นะครับให้มาแล้วนะครับทุกท่านเด่นคือเลข6นะครับเด่นคือเลข6นะครับ ก็จะมีชุดเน้นเนาะ2ตัวคือ60 67และ79เม็ดเดียวหนักๆเลยนะครับคือ69ส่วน3ตัวบนคือ096นะครับและชุดรองคือ671และ629นะครับจากเจ๊ฟองเบียร์นะครับรวยเฮงเฮงปังปังนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเจ๊ฟองเบียร์นะครับ ดูต่อเลยครับชุดนี้ก็จะเป็นของชุดสรุปให้แล้วเนาะชุดสรุปบนล่างนะครับทั้งบนทั้งล่างจากอาจารย์รัชนกมีโชคนะครับหลังจากที่ได้ลงเลขเด่นให้ไปครบทุกๆสูตรแล้วนะครับ มาเริ่มต้นที่ ชุดสรุปบนนะครับมีเลขเด่นคือ3กับ5นั่นเอง ก็จะมี2ตัวบนเนาะคือ3050 3858นะครับ3ตัวบนมี230 250 238และ258นะครับต่อไปเป็นชุดสรุปล่างนะครับ เลขเด่นคือเลข0เนาะจะมี9009และ3003เน้นๆ2ชุดด้วยกันไปกลับให้แล้วนะครับใครที่ ชื่นชอบผลงานของอาจารย์รัชนกอยู่ก็เซฟข้อมูลเอาไว้เลยนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลด้วยทุกๆข้อมูลเลยนะครับ ชุดต่อไปนะครับก็จะพามาดูที่เลขเด่นเนาะเด่นบนและเด่นล่างจากแอดวันชัยนะครับก็จะพามาเริ่มต้นที่เด่นบนเนาะงวดที่ผ่านมางวดที่แล้วนั่นเองเข้า5หลักร้อย3ตัวบนเลยนะครับนอกจากนี้นะครับแอดวันชัยก็ให้เข้าไปที่6กับ2ครบล่างเลยทีเดียวนะครับ มาดูงวดใหม่เนาะนะครับมาเริ่มที่เด่นบนกันก่อนนะครับเด่นบนนะครับคือ5 6กับ7นะครับให้มาที่3หลัก3ตัวนะครับไม่ปักหลักด้วยนะครับจะมาหลักร้อยหลัก10และหลักหรือหลักหน่วยก็ได้นะครับทุกท่าน5 6 7นี้ ต่อที่เด่นล่างนะครับเด่นล่างมา1ตัวว่างั้นเนาะก็จะมี7 8 1และ2นะฮะ4ตัวมา1ตัว7 8 1และ2นะครับ ชุดสุดท้ายของแอดวันชัยนะครับก็จะพามาสรุปเด่นล่างเนาะ จะมี 52 72 92 50 70 และ 90 แอดวันชัย 31 กรกฎาคม 66 นะครับชอบชุดไหนรักชุดไหนนะครับก็เซฟเก็บข้อมูลเอาไว้ดูเลยนะครับจะถึงนี้แล้วรีบตัดสินใจเนาะนะครับขอขอบคุณทุกๆข้อมูลด้วยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะมาดูที่แอดกิ่งขนมปักกิ่งนะครับสำหรับเจ้านี้เต็มเต็มงวดที่แล้วนะครับเข้าล่าง 62 เนาะ ล่าง 62 เต็มๆนะครับไม่กลับด้วยนะครับ มารับชมงวดใหม่ 31 กรกฎาคม 66 นะครับทุกท่าน ก็จะมีเด่น 6 นะครับฟัน 6 รอง 9 เด่นบนล่างฟัน 6 รอง 9 นะครับ2ตัวบนล่างกลับให้แล้วมี 62 63 64 65 92 93 94 และ 95 3 ตัวบนมี 4 6 2 4 6 3 4 6 4 4 6 5 นะครับจนถึงเลยนะฮะ295 นะครับให้มาตามนี้จากอาจารย์กิ่งขนมปักกิ่งนะครับ ใครที่ติดตามนะครับค้นหาของเจ้านี้อยู่ อย่าลืมนะครับเก็บเอาไว้เลยนะขอขอบคุณข้อมูลนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นข้อมูลของปริศนานะครับกุมารสร้างบุญนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาถ้าใคร แปลและรับโชคนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับมาดูงวดใหม่เนาะในงวดนี้ใครที่แปลได้ช่วยแอดด้วยนะครับท่านสำหรับงวดนี้เนี่ยนะครับให้คำปริศนาให้ดังนี้ ห่านข้าปลานะครับในสระน้ำห่านฆ่าปลาในสระน้ำนะครับทุกท่านก็จะมีรูปห่านและรูปปลา แล้วก็มีในสระน้ำด้วยเนาะนะครับถ้าจะให้แอดแปลให้นะครับซึ่งก็จะแปลได้ดังนี้นะครับ น้ำคือเลข1นะฮะน้ำคือ1นะครับปลานะครับคือ8นะครับปลาคือ8นะครับส่วนห่านนะครับห่านนี้แอด จะ ได้5กับ6นะครับสรุปแล้วนะครับ ในใบนี้นะครับของกุมารสร้างบุญแอดได้เลข1นะครับเลข1เลข8เลข5และเลข6นะครับ ใครที่ ได้นอกเหนือจากนี้นะครับก็ คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับไม่ปิดกั้นเนาะนะครับคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับถ้าใครที่ ได้นอกเหนือจากนี้นะครับขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับ มาดูต่อที่วิ่งล่างตัวเดียวนะครับจาก แอดสตางค์พารวยพาปังเนาะนะครับสำหรับเจ้านี้ในคลิปที่ผ่านมาที่แอดได้ลงให้นะครับเป็นชุดเลขวิ่งล่าง2ตัวเนาะนะครับมาใน คลิปนี้นะครับจะเป็นชุดเลขวิ่งล่างตัวเดี่ยวเน้นๆเลยนะครับ1ตัวเน้นๆนะครับคือเลข7ให้มานะครับเลข7นะครับท่าน ของแอดสตางค์พารวยพาปังนะครับใครที่ติดตามผลงานเนาะนะครับห้ามพลาดเลขเด่นก็แม่นอยู่นะครับแม่นอยู่นะครับทุกท่านขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับมาดูต่อเลยนะครับชุดนี้ก็จะเป็นมาตัวคร่าล้าน%นะครับสายวิ่งสายเด่นเนี่ยอย่าพลาดเลยนะครับ สำหรับเจ้านี้นะครับแอดนอหนูนะครับ ก็ ให้เข้างวดที่ผ่านมานะครับเข้าเลข6นะครับเข้าเลข6นะครับเป็นวิ่งล่างเนาะวิ่งล่าง2ตัวล่างนะครับมารับชมงวดใหม่นะครับงวดใหม่นี้ เลขออกวันจันทร์สีเหลืองนะครับวันจันทร์สีเหลืองนะครับทุกท่าน นะครับอาจารย์ท่านนี้ก็ได้ทำข้อมูลนะครับตามสีของวันที่สลากออกนะครับถ้าเป็นสีอื่น นอกจากสีเหลืองเนี่ยนะครับเป็นของปลอมทั้งหมดเลยนะครับ วันที่31กรกฎาคมนะครับให้มาที่วิ่ง6กับ7ยังคงเหมือนเดิม นะครับ6กับ7เนาะส่วนชุดชอบส่วนตัวนะครับคือชุด3ตัวบนนั่นเองนะครับ3ตัวบนนะครับมี4ชุดเน้นๆคือ268 964 127และ237นะครับให้มาตามนี้เลย4ชุดเน้นๆนะครับ ก็ส่วนมากแล้วนะครับสมาชิก ก็ไม่ค่อยที่จะเล่น3ตัวหรอกเนาะนะครับจะเป็นเล่นเลขวิ่งแทนนะครับทุกท่าน ก็ตามสูตรเลย จากมาตัวคร่าล้าน%ใครที่ ติดตามอยู่เสียบข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากมาตัวคร่าล้าน%ด้วยนะครับ ดูต่อที่เจ้านี้นะครับก็จะเป็นของอาจารย์ หม่ำและก็เซียนท่าทรายนะครับ ก็จะมาเริ่มที่แอดหม่ำเนาะแอดหม่ำงวดที่ผ่านมาให้2กับ9เข้า2หลักหน่วยของล่างนะครับ ก็แอดหม่ำนี้นะครับไม่ เจาะจงว่าจะมาบนหรือมาล่างนะครับได้ทั้งบนได้ทั้งล่างเลยนะครับเข้า2เนาะล่างนะครับมาดูงวดใหม่นะครับ31กรกฎาคมนะครับ66ให้มาที่6กับ7นะครับให้มาที่6กับ7นะครับ ต่อที่เซียนท่าทรายนะครับใบนี้งวดที่ผ่านมาก็หลุดนะครับมาดูต่องวดใหม่นะครับ ก็จะมีนะครับจะมี4เป็นเลขเด่นและเลขรองคือเลข5เด่น4รองไปที่5นะครับใครที่ติดตามผลงานอยู่ก็เซฟเก็บข้อมูลเอาไว้ดูเลยนะครับทุกท่านก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากทั้ง2ใบนี้ด้วยนะครับ มาดูต่อที่ข้อมูลของบนดินแผ่นฟ้านะครับ ก็จะมาสรุปสูตรให้ทุกๆสูตรเลยนะครับ บนดินแผ่นฟ้ามาเริ่มที่วิ่งล่างนะครับ ก็ให้มาที่ 5 1 และ 4 นะครับ 5 1 และ 4 นะครับ และอีกสูตรหนึ่งก็จะเป็นเลขวิ่งล่างเช่นกันนะครับ ก็ ให้มาที่ 4 เช่นกันเนาะงวดที่ผ่านมานี้วิ่งล่างไปขึ้นบนซะงั้นนะครับ วิ่งล่างในงวดนี้นะครับ ใบนี้ให้มาที่เลข 4 ชุดเดือนเน้นนะครับ ใครที่ติดตามอยู่ก็เซฟเก็บข้อมูลเอาไว้เลยนะครับ อีกสูตรหนึ่งนะครับก็จะเป็นของ เลขวิน 3 ตัวบนนะครับ เลขวิน 3 ตัวบนนะครับ จาก เจ้านี้เนาะนะครับ มีตั้งแต่ 012 ไปจนถึง 569 นะครับ ให้มาตามนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ สมาชิกก็ลองหาเลขดับหรือเลขเด่นลองคัดดู นะครับ ให้มาเยอะเลยนะครับ เป็นเลขวินนะครับ 3 ตัวบน นะครับ จาก บนดินแผ่นฟ้านะครับ ขอขอบพระคุณข้อมูลเจ้านี้ด้วยนะครับ เอาละสำหรับคลิปนี้เนาะแอดก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามเนาะกดไลค์และกดแชร์นะครับ ขอให้ร่ำรวยเงินทองรับทรัพย์ตลอดเลยนะครับ ก็ แอด ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะนะครับ ก็ไว้พบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม